ครีมโทนาฟ มีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
เมื่อลูกทุ่งสาวเสียงดีก้านตองทุ่งเงินมาเจอกับอินดี้หนุ่มเสียงนุ่ม ศาล สานศิลป์กับซิงเกิลพิเศษ น้ำตาบ่แม่นคำตอบ ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
วันนี้ก็มีซิงเกิลคู่กับพี่ศาล สานศิลป์ครั้งแรกที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันค่ะ
ครับ เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกนะครับหลังจากที่ผมเป็นแฟนเพลงเขามา
ใช่ค่ะ อุ๊ย
หลายสิบปีนะครับผม
กราบขอบพระคุณค่ะ เหมือนหนูแก่กว่าพี่เขาเลย ไม่ เราก็เป็นแฟนคลับพี่ศาลมาด้วย คือเพลงพี่เขาดังเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีโอกาสได้ไปร้องด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสได้ร่วมงานกันถือว่าเป็นเกียรติและดีใจมากๆ แล้วที่สำคัญพรุ่งนี้มาฝาก มาฝากแฟนๆเหมือนอีกข่าวลูกทุ่งค่ะ
ครับ
เพลงใหม่ที่เฮาฮ้องนี่เป็นเพลงที่แบบว่ารู้สึกว่าเศร้าอะอ้าย
มันเศร้าใช่ไหมครับ
เศร้าบ่
เศร้าเนาะคนอกหัก
อกหักเนาะเฮ็ดจั่งใดน้องลืมเขาบ่ได้
ลืมเขาบ่ได้ มันเป็นหน้าที่ของพี่ชายที่ต้องมาปลอบนะครับ
<laughs> นี่ ดีใจมากเลย เพราะฉะนั้นต้องฟังจริงๆค่ะผลงานเพลงน้ำตาบ่แม่นคำตอบค่ะ
ครับ เพลงนี้เป็นโปรเจกต์ของทางพี่เนนสุภชัยนิรวันนะครับที่มอบโอกาสให้ศาลได้เข้ามาอยู่ภายใต้บ้านของแกรมมี่โกลด์
ค่ะ ใช่ค่ะ
และทีนี้ก็ศิลปินที่อยู่ภายใต้การดูแลของพี่เนนก็มีหลายท่าน
หลายท่าน
ก็เลยเลือก
เป็นหนูแหละค่ะ
คนที่สวยที่สุดใน
<laughs> ก็อุ๊ยอุ๊ย
ในในกลุ่ม
ทำไมพี่สารพูดดีจังเลยวันนี้ไม่หรอกค่ะจริงๆแล้วแบบว่าคือด้วยความเนื้อเสียงเราอาจจะคล้ายๆกันพี่เนนก็เลยแบบว่าเออเห็นแล้วว่ามันน่าจะไปทางเคมีเดียวกันก็เลยจับเรามาร้องเพลงคู่กันเป็นโปรเจกต์ก็คือพี่สารก็เพิ่งเข้ามาแกรมมี่บ้านบ้านแกรมมี่ด้วยอะไรเงี้ยก็ต้อนรับพี่สารด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีซิงเกิลพิเศษเป็นเพลงเศร้าๆเอาใจคนอกหักเขาอัดพร้อมกันเลยแล้วก็
<laughs> อ่า ครับ พร้อมกัน
คือคือพอพอก้านตองใส่เสร็จพี่สารก็ใส่ต่อแล้วก็ก้านตองก็รอพี่สารใส่จนเสร็จแล้วก็เราก็มาฟังร่วมกันแล้วก็มา
ใช่
ได้มีโอกาสได้คุยกันแล้วก็ได้ทางอาจารย์
พี่ตะ
พี่ตะนะคะได้เป็น
พงศักดิ์ถนอมใจ
ใช่เป็น produce ค่ะใช่ก้านตองไม่ได้มองว่า
ครับ
featuring นะก้านตองว่าเป็นเพลงคู่คู่มากกว่าเป็นเพลงคู่นะ <laughs> ก้านตองมองว่าเป็นเพลงคู่เพราะว่ามันเหมือนกับเราต่างคนต่างเล่าเรื่องราวความรู้สึกของฝ่ายหญิงฝ่ายชายต่างคนต่างอกหักแล้วมาเจอกันพอทีเนี้ยพอแต่คนที่เขาทำใจได้ก่อนเขา
ใช่
move ก่อนพอทีเนี้ยพอเรามาเจอเราที่ที่มีสถานการณ์ตรงนั้นก็ก็เลยมาปลอบใจเรา มันเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าความรู้สึกต่างฝ่ายต่างรู้สึกแล้วมาเจอกัน
ใช่ ตอนตอนเข้าห้องอัดทีแรกก็ก็มีเรื่องอารมณ์เพลงอยู่เหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
ท่อนของสามมันค่อนข้างขึ้นไปสูง แล้วทีนี้มันต้องตะโกนร้องหรือว่าตะเบงร้องมันก็เหมือนพี่ตาบอกว่า
สูง ต้องต้องต้องปรับ
มาปลอบเขาเด้อบ่ได้มาด่าเขา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ตาบอกพี่ตาบอก <laughs> พี่สันจะมีท่อนหนึ่งที่พี่สันขึ้นแล้วแบบว่าต้องหักลงมาเพราะว่ามัน
ใช่
ไม่ไหวมันปีนขึ้นแล้วก็จะมีท่อนท้ายจริงๆต้องร้องคู่กัน
ใช่ครับแต่แล้วมันร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้คือ
ก็เลยต้องปล่อยให้
ท่อนท้ายเนาะ
ใช่
เป็นคนใหม่ที่บ่ที่บ่มีน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ที่ผมมีนะ
มันไม่ไม่ได้
ไม่ได้กัน
ได้กัน
ก็เลยแบบโอเค
ใช่เราก็ต้องปรับไปให้เป็นก้านตองร้องคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แต่เร็วๆนี้ครับอาจจะ ไม่ใช่ว่าอาจแหละมี
มีมีมี
มีเวอร์ชั่นที่แยกเป็นของก้านตอง
อารมณ์หญิงอารมณ์ชาย
อารมณ์หญิงอารมณ์ชายเลย
เหมือนเหมือนจะได้คีย์แต่ละคนด้วยแบบคีย์เราก็พอดีคีย์เขาก็พอดีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอบอุ่นอยู่แล้วเสียงเขา
และอย่างมันมีการต่อเนื่องกันระหว่าง M ตัวละคร เอ็ม วี ของของเพลงก้านก้านตองที่กำลังมีกระแสตอนนี้ก็คือเพลง
ค่ะ จือบอกใช่ค่ะ
จือบอครับแล้วก็ของศาลก็ก่อนหน้านี้เป็นคำลาแฟนเก่า
ก็คำลาใช่
คือตัวละครมันจะมันจะต่อเนื่องกัน
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้แฟนๆไปดู
เอาตัวละครแต่ละเรื่องแต่ละเพลงมารวมแบบให้เป็นโรงงานเป็นเรื่องราวเดียวกันเพลงพี่สารก็คำลาเหมือนเขาเจ็บจากคำลามาเขาก็พระเอกเจ็บมาแล้วก็มาเจอกับเราที่ผลงานเพลงคำน้ำตาบนคำตอบ
ครับพระเอก ครับน้ำตาคำตอบ
แต่เขาแต่ว่าพระเอกคำลาก็จะไปเป็นช่างซ่อม
ใช่ไปโผล่อยู่ในเพลงจือบอ
เนี่ยเจอบ่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นวนวนเวียนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เป็นงานการร่วมงานครั้งแรกแล้วก็แบบแฟนเพลงก็น่ารักมากให้การตอบรับพี่สารก็แฟนคลับเขาก็มีเยอะอยู่แล้วค่ะส่วนก้านตองก็จะแบบว่าได้พลอยอาศัยบารมีพี่เขาไปด้วย
ใช่ ใช่
เชียร์เป็นคู่จิ้นนี่รู้สึกไง
จริงๆเหรอ
จิ้น
อุ้ย
เป็นคู่จิ้นเสียคู่จิ้นอ่ะ
จิ้นเหรอได้นะ
จินตนาการ
ได้อันไหน
ได้ครับ
จินตนาการ
จริงๆได้หมดเพราะว่าถ้าเป็นคู่จิ้นเราก็รับงานกันมากขึ้นเราก็จะมีตังค์กันมากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> เราไม่ค่อยจะโลภเลยเนาะ
เราขอโทษนะคะตอบความเป็นจริง
<laughs>
เออ
ก็ได้นะ
ได้นะพี่กวางนะได้ได้เนาะไอโอเคบอ
ได้เบิร์ดครับ
เออแล้ว
ฝากงานเพลงนะครับเพลงนี้ครับเพลงคู่กันครั้งแรกของศาล สานศิลป์แล้วก็น้องก้านตองนะครับ
ค่ะ
น้ำตาบ่แม่นคำตอบครับรับชมได้ทาง
แกรมมี่โกลด์ Official ค่ะฝากไว้น้ำแน่ละกันนะคะ
เรียกว่าเป็นคู่ศิลปินที่ทำผลงานร่วมกันได้อย่างลงตัวละมุนหูละมุนใจมากๆค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย